อ่ะวันนี้ขอมาอีกคันหนึ่งนะครับผม ตัวนี้มันคือ Dahon Boardwalk มันดู simple นะ มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่รายละเอียดมันเยอะมาก จะบอกกระซิบไว้ก่อนว่าคันเนี้ยเหลือแต่เฟรม <laughs> เหลือแต่เฟรมจริงๆ อย่างอื่นเปลี่ยนหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ มาอย่างแรกเลยดีกว่า หน้าตามดู simple นะ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเห็นตัวยางก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะ ตัวนี้ใช้ Schwalbe One นะครับผมตัวขอบสีเหลืองนะ ยางตัวนี้อยู่ที่ 890 บาทนะครับผม อ่ะมาดูที่ล้อนะ ล้อตัวนี้ใช้แฟกซันนะคือมันดูขอบเตี้ยดูธรรมดา แต่ว่ามันมีรายละเอียดลึกซึ้งคือขอบเตี้ยมันดูวินเทจอยู่แล้ว พอใช้แฟกซันเนี่ยความไหลลื่นของจักรยานคันนี้มันไหลลื่นมากๆนะครับผม ราคาของล้อตัวนี้อยู่ที่ 1,800 บาท 1,800 บาทนะ มาถึงก็จัดเต็มแล้วแค่ล้อก็รู้แล้วว่าแรง <laughs> อ่ะ ก้ามเบรกตัวนี้นะครับใช้ของไลโปนะครับผม ก้ามเบรกไลโปตัวนี้อยู่ที่ 1,350 บาทนะครับ มาดูที่ถ้วยคอดีกว่า นี่ถ้วยคอ Euro 6 นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่850 บาทเป็นถ้วยคอสีเงินนะสวยนะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเพจไอตัว ปิดจมูกมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะ อันเนี้ยเป็น Boardwalk สีครีม แล้วมันทำมาได้ลงตัวมาก เพราะว่ามันตัดสีเงินได้แบบสวยสวยเลยทีเดียวนะครับ บันไดใช้ของ S Office นะครับ นี่ดูความลื่นของมันก่อน เป็นบันไดปลดเร็วนะของ S Office นะครับผมดีมากๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ ขาจาน Euro 6นะครับผมอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับผมมีให้เลือกนะตั้งระหว่าง 53 ฟัน 56 ฟันเลือกได้นะครับผมแต่ตัวเนี้ยเนี่ยด้วยความที่เป็น 120 นิ้วใส่ตัว 53 ฟันก็เหลือๆแล้วนะครับอ่ะ ต่อ ไปดูตรงไหนต่อดีแล้วเนี่ย <laughs> เอาดูตรงนี้แล้วกันแฮนด์ มือเบรกนี่ อันนี้ของลูกค้าหาเองนะที่ร้านไม่มีแล้วนะที่ร้านหมดเกลี้ยงนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นมือเบรกของ Dura Ace R780 นะครับตัวนี้แต่ก่อนผมขายอยู่1,000 กว่าบาทนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหาของไม่ได้แล้วเป็นสีเงินสวยเลยถ้าเกิดหาของไม่ได้ก็มาให้ผมใส่ให้ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้หาของไม่ได้นะครับ ชุดขับใช้ Shimano 105 11 speed นะครับผม เป็นชุดขับด้านเดียวนะแล้วก็ปลอกแฮนด์นี่ปลอกแฮนด์ของ Brooks นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ ปลอกแฮนด์ Brooks 2,000 เท่าไหร่นะ 2,590 บาทปลอกแฮนด์ Brooks ตัวนี้เป็นสี honey คือสีน้ำผึ้งนะครับ แฮนด์ใส่ Light Pro Ghost มาตัวนี้ 550 บาท สีเงินสวยนะครับ แหวนประคองแฮนด์อยู่ที่ 200 บาทนะสวยเลยทีเดียว ไฟใช้ของน็อกนะครับกระดิ่งของน็อก นี่กังวานสวยเพราะนะครับแล้วดูดีเรียบเรียบดูง่ายนะครับ ใครมองเผินๆเนี่ยอาจจะดูว่าเฮ้ยคันนี้เหมือนจะไม่ทำอะไรมาเยอะแต่จริงๆทั้งคัน นะทั้งคันเลยจริงๆ พอชุดเกียร์มาแล้ว 105 ตีนผีก็เลยใส่ 105 ไว้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตีนผีโซ่แล้วก็เฟืองชุดนี้ใส่ 105 ทั้งหมดนะครับผม ตัวหลักอาน Aero 6นี่สีเงินสวยเลยนี่เดี๋ยวโฟกัสให้ดูก่อนนี่สีเงินสวยเลยนะครับส่วนเบาะก็ใช้ของ Brooks นี่ตัวนี้เป็น Brooks B17 Special รางจะเป็นรางทองแดงนี่อย่างนี้ไม่รู้โฟกัสเห็นหรือเปล่าเดี๋ยว นะครับมันจะเป็นรางทองแดงนะ ตัวนี้นะครับผมเนี่ยด้านนี้จะเห็นชัดหน่อย เนี่ยเป็นรางทองแดงแล้วก็ใส่เบาะ Brooks ด้วยนี่เบาะ Brooks ด้านหลังมันก็เลยดูเท่ยิ่งแบบดูคลาสสิกเข้าไปใหญ่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะBrooks ใส่เบาะ Brooks ใส่กระเป๋า Brooks มันดูลงตัวแบบสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่จริงๆทำมาทั้งคัน <laughs> ทำมาทั้งคันจริงๆราคาทำไปรวมๆอยู่ที่ 60,000 กว่าๆรวมราคาจักรยานด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ทำไปหนักมากๆนะครับผมทำไปหนักมากๆและสวยมากๆด้วยถ้าเกิดใครสนใจแต่งแนวนี้ทักมาได้นะครับผม ตัวนี้ มันดูแบบคลาสสิกดูดีเป็นอะไรที่ผมชอบมากถ้าเกิดใครเคยเห็น Boardwalk ผมเนี่ย ก็อารมณ์คล้ายๆกับตัวนี้แหละ <laughs> อารมณ์คล้ายๆกับตัวนี้แหละไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ Boardwalk ของที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับผมก็อารมณ์คล้ายๆกับตัวนี้แค่คนละสีเท่านั้นเอง ถ้าเกิดสนใจแต่งแนวนี้ก็ติดต่อมานะครับ แล้วยังไงก็ขอบคุณมากด้วยครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรสนุกๆมาเรื่อยๆแหละ <laughs> นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย